สวัสดีทุกๆคนค่ะ ก็กลับมาพบกับทิพย์อีกแล้วนะคะ กับช่องทิพนี่สวยสั่งได้ค่ะ วันนี้นะคะทิพย์ก็มีสูตรดูแลผิวหน้ามาฝากอีกเหมือนเดิมค่ะวิธีการดูแลรักษาแบบธรรมชาติเหมือนเดิมค่ะจะเป็นสิว สิวหัวช้าง สิวอุดตัน สิวอักเสบ สิวเรื้อรัง ฝ้ากระจุดด่างดำต่างๆบนใบหน้านะคะ แม้กระทั่งการแพ้สารสเตียรอยด์สูตรนี้ก็สามารถใช้ได้ผลเหมือนกัน แต่ทุกๆคลิปทิปก็จะบอกเสมอว่าหลังจากที่เราพอกหน้าเสร็จ เราควรนวดหน้าตามด้วยน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น ซึ่งบางคนอาจจะทำตาม หรืออาจจะมีบางคนที่ไม่ทำตามนะคะ แต่วันนี้ทิปจะมาทำให้ดูตั้งแต่ขั้นตอนการเริ่มพอก และหลังพอกแล้วทิปทำยังไงบ้างใช้อะไรบ้างนะคะ เพื่ออยากให้ทุกคนใช้แล้วได้ผลจริงๆ ทิปก็เลยอยากนำมาเสนอบอกต่อ ก่อนที่จะไปดูวิธีการพอกหน้าและวิธีการนวดหน้านะคะ เรามาดูกันก่อนดีกว่าค่ะว่าวันนี้ทิปจะนำส่วนผสมอะไรมาผสมกับสมุนไพรฤทธิ์เย็นค่ะ เรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะว่ามีอะไรบ้าง
อย่างแรกก็คือสมุนไพรฤทธิ์เย็น จะประกอบไปด้วยว่านนางคำ ดินสอพอง ขมิ้น และใบยะนางค่ะ ผงพอกหน้าก็กะได้ตามปริมาณที่เราต้องการจะใช้เลย สำหรับทิปก็จะใช้ประมาณนี้ค่ะ
ส่วนผสมตัวต่อไปก็คือวิตามินซี จะช่วยสร้างคอลลาเจนชั้นใต้ผิว ทำให้ผิวกระชับ เต่งตึง กระชับรูขุมขน รอยฝ้ากระจุดด่างดำจางลง แล้วยังทำให้หน้าขาวกระจ่างใสมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ
แล้วเราก็จะผสมวิตามินซีลงไปค่ะ ทิปก็จะใส่ทีละนิดไปก่อน ถ้ารู้สึกว่าวิตามินซีน้อยไปเราก็เติมทีหลังได้นะคะ แล้วก็คนไปเรื่อยๆจนกว่าจะเข้ากันดี หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้ค่ะ แล้วเรามาพอกกันเลย ก่อนพอกต้องล้างหน้าให้สะอาด แล้วหลังจากที่เราล้างหน้าเนี่ย ไม่ต้องเช็ดหน้าให้แห้งจนเกินไปนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะทาผงพอกหน้าให้ทั่วใบหน้า แล้วก็นวดเบาๆ ทิ้งไว้จนแห้งหรือประมาณ 15-20 นาทีแล้วเราก็จะล้างออกกันค่ะ ก่อนที่จะล้างหน้าเนี่ย ทิพย์จะใช้ผ้าชุบน้ำเย็นเช็ดหน้าก่อนนะคะ เวลาเช็ดก็คือให้เช็ดขึ้นค่ะ เช็ดไปจนทั่วใบหน้านะคะ เสร็จแล้วเราก็จะไปล้างออกด้วยน้ำเย็น ถ้าใครที่แพ้วิตามินซีก็ไม่ต้องผสมนะคะ ต้องเลือกให้เข้ากับผิวตัวเองด้วยค่ะ หลังจากเช็ดผงพอกหน้าเสร็จทิพย์ก็จะไปล้างหน้าอีกรอบนึงนะคะ เสร็จแล้วทิพย์ก็จะมาเช็ดน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นตาม ใครที่เป็นสิวหรือว่าแพ้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น ก็ไม่ต้องใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเช็ดนะคะ ให้ใช้น้ำเกลือหรือน้ำเปล่าเช็ดแทนได้ค่ะ บางคนใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นแล้วทำให้สิวอุดตัน ก็ไม่ต้องใช้นะคะ และเวลาเช็ดก็คือให้ทุกคนเช็ดขึ้นเหมือนเดิมค่ะ เช็ดไปเรื่อยๆจนกว่าจะสะอาด เช็ดตามลำคอ หลังหู สามารถเช็ดได้ทุกส่วนเลยนะคะสำหรับน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น หลังจากเช็ดหน้าสะอาดเสร็จแล้วเนี่ย ทิพก็จะทาน้ำมันมะพร้าวเพิ่มอีกนิดนึง แล้วทิพก็จะนวดหน้า ทิพก็จะนวดยกกระชับผิวหน้าขึ้น เพื่อให้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น ซึมซับเข้าสู่ใต้ผิวเราได้ดีขึ้นสำหรับใครที่ไม่มีเวลาในการนวด ก็นวดตามสะดวกได้เลยค่ะ ถ้าใครมีเวลาทำก็จะดีมากๆเลยค่ะทุกคน เพราะว่าการนวดจะช่วยยกกระชับใบหน้าเรา ไม่ให้ใบหน้าเราหย่อนคล้อย ยกกระชับไม่ให้มีเหนียง ทำให้ใบหน้าเต่งตึง กระชับริ้วรอยต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นริ้วรอยใต้ตา หางตา หน้าผาก แล้วยังทำให้ใบหน้าเราเด้งขาวใสด้วยค่ะ หลังจากนวดหน้าเสร็จแล้วเนี่ย ทิพก็ทาเซรั่มวิตามินซีต่อเลยค่ะ เสร็จแล้วทิพก็ทาเซรั่มไฮยา สูตรเข้มข้นคูณ2ค่ะ แล้วทิพก็ทาเซรั่มยันฮี เมลาครีม สูตรทาฝ้าค่ะ เสร็จแล้วทิพก็ทานีเวียต่อค่ะ แล้วก็นวดให้ทั่วใบหน้าไปเลย เสร็จแล้วทิพก็ทาเซรั่มกันแดดของนีเวียนะคะ ทาให้ทั่วใบหน้าไปเลย ตัวสุดท้ายที่ทิพทาก็คือ รองพื้น BB Sunscreen ค่ะ นี่คือขั้นตอนทั้งหมดที่ทิพทำหลังจากพอกหน้าทุกๆครั้งค่ะ ทิพก็ทาแป้งแต่งหน้าต่อเลยวันไหนที่เราไม่ได้พอกหน้า ทิพก็จะทาน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นก่อน แล้วก็ตามด้วยเซรั่มตัวอื่นๆ ที่ทิพได้บอกไปอะค่ะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน ดูผิวหน้าทิพอิ่มน้ำมากๆเลยค่ะ หน้าเด้ง ขาวใส ไร้ริ้วรอย แล้วก็ทำให้ทิพดูหน้าเด็กลงด้วยค่ะ อย่าลืมลองไปทำกันดูนะคะสำหรับคลิปนี้ทิพคงต้องไปแล้วค่ะ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทิพได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ